ทา ยา แล้ว เออ ยืนยัน เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมที่แวะเข้ามารับชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ และในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ทำครัว แล้วออกไปใส่เดี่ยว เปลี่ยนชื่อของเขาอีกแล้วเหรอ เออมันต้องเปลี่ยนแหละเปลี่ยนทุก part อะเปลี่ยนทุกเกมด้วย <laughs> และในวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมเกมนี้กันในโหมดจัดอันดับค่ะทุกคน เนี่ย แล้วเราก็จะเชิญเพื่อน ซึ่งเราไม่มีเพื่อน เราก็จะกดสุ่ม เออ ซึ่งผมมั่นใจกว่าทุกคนว่าผมจะสามารถคุยกับเขาได้ สวัสดีครับโทมัส สวัสดีครับ ซึ่งไม่น่าใช่คนไทย แต่ว่าอ่า การเตรียมความพร้อมของเราว่ะตกปลาก่อน เอ้ยเออ หั่นอยู่ในหั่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 น อาจจะเกิดอาการโรคไปสักนิดแต่ว่าเราก็ไม่ได้โรคขนาดนั้นมาทุกคน เออเออ ไม่โรค ไม่โรคเลย ร้านอาหารที่ไหนเขาเอาอาหารไปวางไว้ข้างหลังลูกค้าที่ล้างจานไปวางไว้ข้างหลังลูกค้าอย่างนั้นวะ ร้านเรานี่แหละ โถเอ้ย เอ้ยนายกุ้งกุ้ง เอ้ยกดผิด นายกุ้งกุ้ง แล้วเขาจะได้ยินเราไหมเนี่ย เออ อะ แล้วกุ้งวางเป็นแถวอยู่ตรงนู้นอะ เธอเอ้ยไม่เห็น เอากดผิดเอ้ยใครโลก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 ไม่มีใครจะไปลงไปโลกโถ่เอ้ยไม่เคยโลกหรอก ปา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  ปาของเรานี่มา การที่จะเราจะเอาชนะคนอื่นได้เราก็ต้องเอาชนะเพื่อนร่วมทีมของเราให้ได้ก่อนเราต้องไวกว่าเพื่อนร่วมทีมเรา มามาเออ หัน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  หันแล้วหันแล้วหันแล้ว เออเอาจานมา เก็บกุ้งเออเสิร์ฟเออวาง จับปลา แล้วหั่นว่ะ เอากุ้ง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 นายนายเมนูนายอ่ะนายเอารัวๆไปเลย ไม่ได้ยินที่เราพูด เราปิดใหม่ เออหั่นปลาหั่นปลา หั่นต่อไปอย่างต่อเนื่อง แล้วมีมีออเดอร์ของเรามาสองอันว่ะ ใส่จานก่อน เออล้างจาน อุ้ยนายนายนาย โอ้เมื่อกี้กาดโถ่เอ้ย เอาละครับเชฟในจังหวะนี้เหลืออีกเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น ต้องเร่งมือแล้วนะครับ เอาว่ะสุดยอดกุ๊ก เวทีแชมเปี้ยนเชฟกระทะเหล็ก เออเออเออ เออ ซับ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 หัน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  เอ้ย เราขโมยของเขาของฝั่งนู้นได้ไหม เอ้ยกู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  เอ้ยขโมยจากปากลูกค้าไม่ได้อะ โดนขอคืนเงินแน่นอนถ้าขโมยจากปากลูกค้าได้ เอานายปลาเสร็จแล้วปลาเสร็จแล้วเหลือกุ้งกุ้งกุ้ง โอ้นาย ก็ไม่ได้ยินเราพูดอยู่ดี เออสับสับสับ ลวนเลยลวน โอ้สี่วิ แต่แต่เราแพ้ว่ะ แค่ในเกมแรกเราก็แพ้แล้วหรือนี่ ไม่จริง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงเสียงอ่อนเสียงหวาน
Ready?
เฮ้ยเราจะทำปลาเลยว่ะเราเห็นปลาแล้วอะเขาเขาทำการสับโดยทันที <coughs> เอาว่ะ เอาเอาปลาเราไปต้มอ๋อต้องเอาปลาไปต้มเหรอ แน่ใจนาย เฮ้ยแล้วเราคืออะไรอะ เรา เราเป็นคน เฮ้ยอ๋อ เราต้องเสิร์ฟอาหารให้เพื่อนว่ะ เอาว่ะ ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันแต่เขาดูเหมือนจะยืนนิ่ง เอาว่ะการ เป็นทีมเวิร์กที่ดีเราต้องทำคนเดียวและส่วนมาก จานจานจาน เออเร่งมือเลยครับเชฟจังหวะนี้ เร่งมือเลยครับเชฟ เอาเอากดผิด เออ ดูแต่โลกๆแต่ก็ไม่ใช่แค่โลก เพราะโคตรจะไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไรเลยมากกว่า ทำอะไรต่อเออมะเขือเทศมะเขือเทศ เอา แล้วไอ้ตรงนี้มาจากไหนวะ เออ ฝีมือไวจัดจัด เอาอาหารมานี่ เออ เข้ามาในพื้นที่เลยทีเดียวเชียว ไม่มีแล้วโซนใครโซนใครยังไงไม่มี มีแค่ที่นี่ พูดอะไรเนี่ย เออฝากสับด้วยนาย เราต้องร่วมด้วยช่วยกันแล้วแหละ <laughs> เอ้ยปลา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  เออปลา โอ้โหจับไม่ทันโถเอ้ย ปลาปลาปลา เออได้มะเขือเทศแล้ว เสิร์ฟครับอร่อยไหมครับ เจียมเจียมหน่อยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาปลาเอาปลาเอาปลา เออ เออได้ปลาละวางจาน เออเสิร์ฟว่านาย เอา <laughs> ไม่นาย เอ้ยเอ้ยกดผิดถูกแล้ว ใครโลกใครโลกกันไม่มี เอ้ย เออเออ วางปลา นายปลาติดยังนายปลาติดยัง ต้องการปลาด่วนๆเลยนาย หัวหัว เออ และเราชนะว่ะทุกคน ชนะเพราะเขา เอ เอฟ เค ด้วยพลังแห่งความเป็นโปรด้านการทำอาหารของเรา เราจะ เออ เออเออเออ โคตรสับสน โคตรงงในตัวเอง ไอ้ยกดผิดก็ เออ ซับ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  เมนูของเราจะต้องเสร็จก่อนเพื่อนว่ะ จะไม่แข่งกับฝั่งตรงข้ามแต่เราจะแข่งกับทีมเดียวกันเอง เอ้ย แล้วโดดเดินผิดเอานาย มีคนโลกหนึ่ง อี เอ ซึ่งไม่ใช่เรา เพื่อนโลกเอ้ยเพื่อนใจเย็นต้องค่อยๆทำนาย ถ้าทำ ถ้าเราค่อยๆทำอะอะไรมันก็จะดีๆขึ้นมาเอง อะไรเนี่ยใครปิงไม่มี เออ ถ้าเราใจเย็นๆอะนะมันก็จะดีขึ้นมาเอง เอ้ยไฟไหม้นายโอ้โหฝั่งนู้นไฟไหม้ เออ อาหารมาเสิร์ฟแล้วครับ เออมา สับเสร็จแล้วก็ใส่หม้อ สับต่อ สับต่อสับโย สับต่อโยนใส่หม้อเอ้ยกดผิดเลยหม้อ สับต่อ สับวนๆไป สับเสร็จแล้วโยนใส่หม้อเออสับสับต่อ เอาละครับเชฟเวลาเหลือหนึ่งนาทีอีกแล้วครับ ต้องเร่งมือแล้วนะครับ ครับ เออนายเอาไป นายอย่าลุกดินาย <laughs> เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะอย่าโลกดูเราดิเดี๋ยวจะไม่โลกเลยเอ้าเมนูพร้อมหรือยัง เสิร์ฟลูกค้าด้วยครับ หิวไม่ไหวแล้วนะ เออสับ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  สับสับ เอ้ยเพื่อนทันไหม เพื่อนดูเหมือนจะไม่ทันนะจังหวะนี้ เอามาเหลือสิบแปดวินาทีสุดท้าย แล้วเราพร้อมที่จะเสิร์ฟลูกค้าแล้ว เสิร์ฟไปเลย เออนาย แทบที่จะวางจอย หนึ่งพันสามร้อย ต่อ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทำไมเราถึงนำโด่งในขนาดนี้เนี่ย สุดยอด และแล้วเราก็เป็นผู้ชนะ เอาละครับสำหรับเกม Cooking Battle ใน part นี้ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่เข้ามารับชมใน part นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันใน part ต่อไปเนาะว่าจะเป็นอะไรยังไง ขอบคุณครับ
Monster meat are too good to waste.
Each human love this dish.